มาออกแล้ว รถพยาบาลเด็กตกที่หน้าซอง ขณะนี้ของขวัญเป็นตัวนำสาวสวนแตงที่สอง ขณะนี้คุณแอนเป็นตัวนำคู่ของขวัญ สาวสวนแตงที่สามถ่ายไปเป็นคริสแอนลัน และน้องพัชราพร ที่โค้งป้ายเก้า คุณแอนเป็นตัวนำอยู่ ของขวัญที่สองคริสแอนลันเป็นตัวที่สามแล้ว ถ่ายไปเป็นสาวสวนแตงน้องพัชราพรและศรีธนิต ที่ป้ายแปด คุณแอนเป็นตัวนำ ที่แอนลันเริ่มแรงทางนอกเป็นตัวที่สอง ของขวัญที่สามสาวสวนแตงที่สี่น้องพัชราพรที่ห้า ที่ป้ายหกจะออกทางตรงในขณะนี้ คุณแอนเป็นตัวนำ คู่คิดแอนลันขณะนี้ คิดแอนลันเป็นตัวนำแล้วคุณแอนที่สอง ของขวัญที่สามน้องพัชราพรที่สี่ถ่ายไปเป็นดาราวันสอง ขณะนี้คิดแอนลันเป็นตัวนำคุณแอนที่สอง สาวสวนแตงที่สามของขวัญที่สี่น้องพัชราพร